ล้วน โอ้ยมาเต็มๆสุดยอดของยำแหนมนะฮะอีกหนึ่งเจ้าที่พร้อมจะ represent แนะนำเลยว่า เด็ดและเดือดมาก ยำแหนมหนังใครชอบโอ้โหดูดิ หนังล้วนๆอือหือแล้วพริกนี่โคตรเผ็ดเลยนะฮะอันนี้ ลุยครับ โอ้ อือหือ ผักตอง จี๊ดมากแหนมไม่เปรี้ยวดีมาก นี่ เปรี้ยวลงตัวหาใจมากเลยครับ โคตรเดือดดูดิอือหืออย่างดีมาลุยครับ อยู่ที่ตลาดท่าทรายหลังมอธุรกิจบัณฑิตนะฮะจะมีร้านนี้อยู่มาถ่ายละครทุกครั้งกินทุกครั้ง เจนิดยำแหนมเนี่ยเราต้มแซ่บเบอร์โทรตามนี้นะฮะ จะบอกว่าร้านนี้โคตรอร่อยนี่มะนาวเป็นลูกๆนะครับ ขิงต้องมีนะอ้าวหอมแดงแล้วนี่นี่นี่โอ้โหหนังหมูเป็นแผ่นๆแบบนี้นี่พริกแห้งโอ้โหแล้วพริกขั่วเนี้ย โคตรเผ็ดน้ำตาเล็ดมาแล้วบอกเลย เครื่องต่างๆผักต่างๆน้ำหอม เพิ่มนี่นี่นี่ สั่งห้าสิบก็หนังใส่ลงไปเพิ่มแบบนี้พริกพริกพริกอ่ะลงมา เผ็ดจริงๆนะพูดเลยสั่งลงไปเพื่อความหอม มะนาวมะนาว ลายไหลเลยอ่ะ โอ้น้ำมะนาวลงไป เราเราชอบเปรี้ยวเขาจัดเปรี้ยวให้เรา น้ำมันกระฉูดเลย ทีนี้เขา โอ้โหบรรจง ดูดิดูสีดูสี นี่คือสุดยอดของยำแหนมนะฮะอีกหนึ่งเจ้าที่พร้อมจะ represent แนะนำเลยว่า เด็ดและเดือดมาก ส่วนอันนี้นะฮะเป็นแหนมหนังล้วนพิเศษเหมือนกัน อ้าวนี่ยำแหนมหนังฮะแหนมกับหนัง โอ้โห กระฉูดล้วนๆโอ้ยมาเต็มๆ เรามาเลยกันดีกว่าครับสดๆเลย ยำแหนมหนังใครชอบโอ้โหดูดิ หนังล้วนๆ แล้วพริกนี่โคตรเผ็ดเลยนะฮะอันนี้ ลุยครับ โอ้ อือหือ ผักตอง จี๊ดมากอือหือ หนังเปื่อยๆหน่อยกรอบๆ อือหือ อร่อยมาก อือหือ ก็ได้ ดูถั่ว เนี่ยดูแหนมอือหือเฮ้ยก็อร่อย ร้านเนี้ย แค่เมนูเดียวก็เดือดสุดแล้ว อือหือข้าวเหนียวมันเปรี้ยวดีมาก นี่ เปรี้ยวลงตัวหาใจมากเลยครับ อืม รอกินนะฮะ แม่บัว โอ้ อร่อย อันนี้ใส่ข้าวด้วยมากินหน่อย เฮ้ย เวลามาหาเราแถวนี้นะร้านนี้ต้องไม่พลาด เจนิดอย่างดี นี่อันนี้มีข้าวด้วย นี่ยำแหนมคุก อือหือลุยฮะ
ขอไปทีนึง
อือหือ ข้าวมันกรอบๆอร่อย แบบ อือหือ คือแบบ เขาไม่หวงของจริงร้านนี้ลุยครับ อืม อร่อยมาก อืม จริงๆร้านไม่รับหมูนะ แต่เราไม่สั่ง ร้านหมูทำยากไหมต้องรอเนาะ ไม่เป็นไรนี่ก่อน ดูดิ อือหือ คือต้องซื้อกลับด้วยอ่ะ เด็ดมากมีแค่เมนูเดียวนี้เอาอยู่แล้วร้านนี้เดือดจริง อือหือ อร่อยมาก สุดจริง แบบมีข้าว ก็แบบ แหนมหนัง โอ้โห กินสลับกันแค่นี้โคตรฟินแล้วอะกินไปเรื่อยๆหน้าร้าน หลอกนี้เพราะเรารอสั่งกันไปสองถุงด้วยนะฮะกินคนเดียวไม่แบ่งใคร โคตรฟินเลยอ่ะอือหือลุยฮะ นั่งดูหน้าเจ๊หน่อยขายหน้าเจ๊ เนี่ย
จ้า
ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะขายทุกวัน
อ่าแล้วแล้วแล้วขายไม่กี่ปีแล้วอย่างเนี้ย
สี่ปีแล้ว
สี่ปี แต่ลูกค้าติดแล้วลูกค้าเป็นเป็นแบบ แบบคนแถวเนี้ยมาเยอะมากเป็นแบบคุณลุงคุณป้าแต่กินแซ่บทุกคนอ่ะเออ โคตรเดือดดูดิอือหืออย่างดีมาลุยครับ อืม ดู ซื้อกลับซื้อกลับนี่ของเรา เครื่องกำลังลงอยู่ อือหือ โคตรได้ เวลามาหลังมอธุรกิจบัณฑิตนะฮะมาขึ้นมา ครับผมมา มาหลังมอธุรกิจบัณฑิตนะฮะ มาตำได้ตรงตลาดท่าทรายนี้คือเด็ดจริงลุยครับ อือหือกี่โมงกี่โมงฮะ
เปิดสี่โมงค่ะ
อืมถึง
ประมาณสองทุ่มแต่เป็นบางวันบางวันหมดก่อนก็หมดประมาณหกโมง
ใช่ไหม เอา
ทุ่มทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่
คือบอกจะบอกว่าขายโคตรดีอ่ะ ข้าวเป็นก้อนๆเนี่ยกินถ้วยก็ว่างไปแป๊บเดียวคือหมด เด็ดมากๆร้านนี้ ผมการันตีนะครับว่า ไม่ควรพลาดครับลุยครับ ยอดครับโคตรเฉียบเด็ดจริงโคตรได้เลย